โอ้โห ทุกคน ประเทศไทยมีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารแบบนี้ด้วยเหรอทุกคน น้องรัตเห็นแล้วแบบสุดยอดจริงๆ นะ เทคโนโลยีคือทันสมัยมากทุกคน บอกได้เลยว่าประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครจริงๆ นะ ด้านเทคโนโลยีทุกคน คือการผลิต การค้นคิด คือแบบต้องยกให้ประเทศไทยเลยทุกคน มาดูมาชมด้วยกันเนาะ ความอลังการทุกคน ในร้านอาหารทุกคน มีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารแบบนี้ด้วยทุกคน โอ้โห น้องรัตเห็นแล้วถึงกับอึ้งเลยนะทุกคน สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Chanel เด้อจ้า พี่ๆ FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้น้องรัตไปเห็นคลิปที่หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารของฝั่งไทยพี่น้อง น้องรัตเห็นแล้วแบบ โอ้โห สุดยอดจริงๆ เนาะ ด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยทุกคน คือประเทศไทยสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอทุกคน คือเขาใช้เทคโนโลยีพัฒนาในการใช้ทุกคน ในปัจจุบันทุกคน ใช้แทนคนทุกคนไปเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้าต่างๆ ทุกคน น้องรัตเห็นแล้วแบบออนซอนพี่น้อง คือเทคโนโลยีของฝั่งไทยนี่คือทันสมัยจริงๆ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนะ ต่อไปทุกคนคือแบบสะดวกสบายมากขึ้นแน่นอนทุกคน และวันนี้น้องรัตสิพาพี่ๆ มาเบิ่งมาชมเนาะทุกคน การทำงานของหุ่นยนต์ทุกคนของฝั่งไทยที่ค้นคิดประดิษฐ์สร้างมาเนาะพี่น้อง ว่าจะอลังการขนาดไหนทุกคน มาดูมาชมนำกันเนาะ ไปกันเลย โอ้โห พี่น้อง เปิดมาหน้าแรกเฮาก็จะพ้อกับหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารของฝั่งไทยนะคะทุกคน คือแบบบอกได้เลยว่าเทคโนโลยีนี่คือทันสมัยจริงๆ เนาะ คือให้บริการลูกค้าแบบรวดเร็วทันใจ แล้วก็เฮ็ดงานแบบ คือดีจริงๆ ทุกคน คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยเขาพัฒนาไปถึงขั้นนี้แล้วเหรอทุกคน ป๊าด พี่น้อง อันนี้คือในบรรยากาศในร้านทุกคน กับพี่เขาทุกคน ไปแกล้งน้องเขานะทุกคน คือแบบเห็นแล้วออนซอนพี่น้อง ประเทศไทยนี่คือยอมรับเลย ในการค้นคิดประดิษฐ์สร้างทุกคน ป๊าด พี่น้อง นี่คือการทำงานของหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารของฝั่งไทยเนาะพี่น้อง เพิ่นใช้แทนคนงานได้เลยทุกคน คือบอกได้เลยว่า ต่อไปนี่ทุกคน ประเทศไทยนี่คือแบบสะดวกสบายมากขึ้นแน่นอนเนาะพี่น้อง คือขนาดในร้านอาหารของประเทศไทยนะทุกคน ยังมีหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารแบบนี้แหละทุกคน ป๊าด พี่น้อง ออนซอนเนาะ การพัฒนาของประเทศไทยนี่คือยืนหนึ่ง ไม่เป็นสองรองใครจริงๆ นะทุกคน คือมันจะเป็นระบบเลยนะทุกคน น้องก็จะเอามาเสิร์ฟให้แต่ละออเดอร์ แต่ละโต๊ะ คือแบบแม่นยำเนาะพี่น้อง เพิ่นน่าจะใช้ระบบเซ็นเซอร์นะทุกคน ป๊าด ทุกคน นี่คือบรรยากาศทุกคนในร้านเนาะ ที่หุ่นยนต์เขาจะทำงานเนาะพี่น้อง ไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าในร้านทุกคน คือบอกได้เลยว่า คือเทคโนโลยีนี่คือทันสมัยล้ำสมัยจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยว่าประเทศไทยเขาค้นคิดผลิตสร้างทุกคน คือแบบสุดยอดอลังการอีหลีทุกคน ต้องยกให้ประเทศไทยเลยเนาะ ป๊าด พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นรายการอะไร ออเดอร์อะไรทุกคน คือจะไปส่งให้ถึงที่ถึงโต๊ะ คือลูกค้าก็รอรับประทานอย่างแบบสบายใจทุกคน ป๊าด พี่น้อง คืออลังการแท้เนาะ น้องรัฐก็เพิ่งเคยเห็นทุกคน หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารทุกคน ของประเทศไทยเนาะ คือแบบอลังการมากพี่น้อง โอ้โห คือบอกได้เลยว่าพนักงานนี่ไม่ต้องทำงานแบบเยอะนะทุกคน แค่หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารก็สามารถทำงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง คือมันจะแบ่งเบาภาระได้หลายขึ้นนะทุกคน โอ้ ทุกคน นี่คือแบบหุ่นยนต์เนาะ มาสองเครื่องเลยทุกคน คือน้องรัฐเห็นเลยแบบออนซอนพี่น้อง ถ้ามีสิ่งกีดขวาง น้องก็จะบอกว่า ขอทางหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยทุกคน โอ้โห ป๊าด ดีไซน์การออกแบบนี่คือแบบหรูหราหมาเห่าจริงๆ ทุกคน โอ้โห สุดยอดเนาะพี่น้อง อันนี้สามารถแบบวิ่งได้ในร้านแบบสะดวกสบายเนาะ ไม่มีแบบสิ่งกีดขวางเลยทุกคน คือแบบการไปหรือว่าการส่งอาหาร การเสิร์ฟอาหารนี่คือแบบสะดวกสบายจริงๆ นะทุกคน อันนี้ยอมรับเลยว่าฝีมือของคนไทยนี่คือแบบสุดยอดจริงๆ เนาะพี่น้อง โอ้โห คือน้องเขาจะไปแบบทุกโต๊ะทุกรายการเลยเนาะ แล้วก็จะมีระบบทุกคนบอกว่า ของคุณอันนี้นะ ของอันนี้ไม่ใช่ของคุณทุกคน คือสุดยอดจริงๆ เนาะพี่น้อง โอ้โห มีการบ๊ายบายอีกทุกคน ป๊าด พี่น้อง นี่แหละคือประเทศไทยทุกคน ทำได้ทุกอย่าง คือเรื่องเทคโนโลยีนี่ก็แบบทันสมัย โอ้โห ทุกคน แค่กดไปติ๊กเดียวก็สามารถทำงานได้แล้วทุกคน ຄືເຫັນແລ້ວອອນຊອນນະພີ່ນ້ອງ คือประเทศไทยนะ ทำได้ทำถึงจริงๆ เนาะพี่น้อง คือคนงานหรือว่าเด็กเสิร์ฟก็เดินแบบสบายๆ ทุกคน แล้วก็น้องก็จะทำงานทุกคน พอถึงโต๊ะถึงที่ก็จะหยุดทุกคน ระบบเซ็นเซอร์ก็จะหยุดเนาะ โอ้โห นี่แหละทุกคน คือนวัตกรรมใหม่ของประเทศไทยนะทุกคน ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความสะดวกสบาย นี่นะทุกคน คือบรรยากาศทุกคน ที่หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารทุกคน ทำงานเนาะพี่น้อง โอ้โห ຄືເຫັນແລ້ວກະທຶ່ງນະທຸกคน ในสุดยอดฝีมือของคนไทยนะพี่น้อง เห็นแล้วแบบออนซอนอีหลี ป๊าด ทุกคน นี่แหละคือฝีมือของคนไทย บอกได้เลยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ นะพี่น้อง ในการค้นคิดประดิษฐ์สร้างทุกคน เทคโนโลยีนี่คือทันสมัยจริงๆ นะทุกคน คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยไม่เป็นสองรองใครจริงๆ ในการพัฒนาหรือว่าค้นคิดประดิษฐ์สร้างนะทุกคน คืออนาคตนี่บอกได้เลยว่าประเทศไทยนะ สะดวกสบายแน่นอนทุกคน คือมีหลายอย่างมากที่คนไทยเขาสามารถผลิตหรือว่าใช้งานได้จริงนะทุกคน คืออีกอย่างเนาะ ประเทศไทยคือเป็นประเทศที่เขาผลิตทุกคน ผลิตหลายอย่างมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะ รวมไปถึงหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารทุกคน ຄືນ້ອງຫຼ້າເຫັນແລ້ວແບບອອນຊອນນະທຸกคน ฝีมือของคนไทยนี่คือแบบสุดยอดจริงๆ เนาะ พี่เขาแบบ คือบอกได้เลยว่าคนไทยนะมีแต่คนเก่งๆ ทุกคน ในการพัฒนาหรือว่าค้นคิดประดิษฐ์สร้างทุกคน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ ทุกคน คือประเทศไทยเขาสามารถผลิตหุ่นยนต์ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ตำรวจที่ออกมาให้เราเห็นแล้วทุกคน ຄືນ້ອງຫຼ້າເຫັນແລ້ວແบบอึ้งนะทุกคน คือประเทศไทยเขาทำได้ยังไงทุกคน คือประเทศไทยบอกได้เลยว่าเขาพัฒนาไปไกลมากทุกคน เอาละเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัตก็พาพี่ๆ FC มาเบิ่งมาชมเนาะ หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารของประเทศไทยทุกคน เห็นแล้วแบบชื่นชมนะทุกคน คนไทยคือเก่งจริงๆ นะ สำหรับคลิปนี้น้องรัตขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัตเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปของน้องรัตเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย